นาดากะโยชินาริกับฟอร์มเหนือชั้นชนะในวันสองไฟต์ติด โดยครั้งแรกนะครับที่วันหนึ่งเจ็ดสอง โดยชนะนักมวยไทยรักเอราวัณโดยน็อกเอาท์ในยกที่สามนะครับ และไฟต์ที่สองในวันลุมพินี หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ชนะบรรลือโลกสิทธิ์วรชัยนะครับ โดยชนะคะแนนโชว์ฟอร์มอย่างเหนือชั้นนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมแอดโอจาก After Work นะครับ จะพาไปทำความรู้จักกับนาดากะโยชินาริ ผ่าน ห้า เหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักมวยไทยชาวญี่ปุ่นที่เก่งกาจที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตยกข้อมูลอ้างอิงมาจากวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก่อนก้าวเข้าสู่เส้นทางนักสู้มืออาชีพนะครับ นาดากะได้พิสูจน์พรสวรรค์อันโดดเด่นด้วยการคว้าแชมป์ในระดับสมัครเล่นมาครองเป็นครั้งแรกตั้งแต่อายุเพียง สิบเอ็ด ปีนะครับ หลังจากนั้นนาดากะเดินหน้าสั่งสมประสบการณ์ด้วยการลงแข่งขันทั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งทำผลงานได้อย่างโดดเด่น คว้าถ้วยรางวัลในระดับสมัครเล่นมาอย่างมากมาย จนถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักชกที่ดาวรุ่งที่สุดที่น่าจับตามองในญี่ปุ่นนะครับในรอบหลายปีที่ผ่านมา นาดากะก้าวขึ้นสู่สังเวียนอาชีพครั้งแรกเมื่ออายุเพียง สิบสี่ ปีนะครับที่สนามมวยลุมพินี ซึ่งเป็นเวทีที่รวบรวมนักสู้นักมวยไทยระดับแนวหน้ามาร่วมชิงชัยนะครับ ตลอดเส้นทางอาชีพของนาดากะนะครับ เขาสามารถเอาชนะนักมวยไทยฝีมือดีมากหน้าหลายตานะครับ ทั้งในการแข่งขันในไทยและบ้านเกิดของเขาเองนะครับที่ญี่ปุ่น ทำให้เขาเองได้สร้างเสริมกระดูกมวยให้แข็งแกร่งท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นอย่างต่อเนื่องนะครับ เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาคือนักล่าถ้วยรางวัลตัวจริงนะครับ ในการกวาดแชมป์มวยไทยจากสถาบันใหญ่นอกเหนือรายการวันมาแล้วแทบทุกเวทีนะครับ นอกจากรายการคว้าแชมป์โลกมวยไทย ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกนะครับ แล้วนาดากะยังสร้างประวัติศาสตร์นะครับ เป็นนักชกต่างชาติเพียงคนเดียวที่สามารถครองแชมป์โลกมวยไทยเวทีราชดำเนินได้ถึง สาม รุ่นนะครับ อีกทั้งยังเป็นนักชกต่างชาติคนที่สองที่ควบตำแหน่งแชมป์โลกมวยไทยของวันลุมพินีและเวทีราชดำเนินนะครับ ซึ่งก่อนที่นาดากะนะครับจะเปิดตัวในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ เขาได้ชนะติดต่อกัน สามสิบห้า ไฟต์นะครับ โดยความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของเขาคือย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นู่นนะครับ และหลังจากนั้นไม่เคยแพ้มาเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ด้วยผลงานอันโดดเด่นนะครับ เก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องเหนือยอดฝีมือทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ทำให้นาดากะได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่เก่งที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์และเรียกได้ว่าเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับที่จะเข้าสู่เวทีมวยระดับโลกอย่างวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ และผมเชื่ออย่างยิ่งว่าเลยนะครับ ในอนาคตเขาต้องได้ชิงแชมป์มวยไทยนะครับ ในวันแชมเปี้ยนชิพอย่างแน่นอนนะครับ อาจจะได้ชิงกับทรงชัยน้อยนะครับ ก็น่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์นะครับ เพื่อนๆว่าถึงเวลาหรือยังครับ ที่เขาจะได้ชิงแชมป์สักทีนะครับ ก็เป็นนักมวยชาวญี่ปุ่นนะครับ ที่ฝีมือเป็นยอดมวยไทยเลยครับ ที่น่าติดตามอีกคนหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ และเราจะนำสาระดีๆมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม แอดโอ๊ตจาก After Work ไปก่อนนะครับ ผมขอจบพอดแคสต์เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ